สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เนมอีกครั้งนะคะ ในช่อง Daily โหราศาสตร์โดยอาจารย์เนมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพยากรณ์กันถึงชาวราศีกรกฎ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ของเดือนตุลาคมนะคะ ชาวราศีกรกฎภาพรวมอะค่ะ ช่วงนี้เนี่ยจะมีอาการเหนื่อยหน่าย มีแต่ความวุ่นวายเกี่ยวกับเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างนะคะ เรามาพูดถึงการงานของคนชาวราศีกรกฎ ซึ่งการงานนะคะจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนหรือคนรอบข้างอ่ะจะมีการงี่เง่าเป็นพิเศษ จะมีการเอาแต่ใจตัวเอง พูดอะไรไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อยฟังเราเลยอะค่ะ คือตอนนี้ก็จะจะส่วนใหญ่จะเจอคนที่ประเภทนี้นะคะ ก็อยากให้ทำใจเย็นๆ มองว่าเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วก็คนที่มีบริวารหรือลูกน้องอะค่ะ จะมีการเข้ามาขอความช่วยเหลือเรามากขึ้น ส่วนใหญ่ที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจะเป็นขอความช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ เงินที่เราวางแผนไว้ว่าจะได้ในช่วงเวลานี้จะยังไม่ได้นะคะ จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมาก่อน แต่ถามว่าได้ไหมได้ แต่จะได้ตามมาทีหลังไม่ได้ตามกำหนดเดิมนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ก็คือจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครอง ส่วนใหญ่ในการที่จะทะเลาะกันเนี่ย เป็นการทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ลงรอยกันนะคะ หรือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยค่ะ คือเดือนนี้คนชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเงิน แล้วมีปัญหาเรื่องการทะเลาะค่อนข้างมากนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือจะได้เงินเนี่ยจากความวุ่นวาย มันก็จะมีดีในความวุ่นวายคือเราจะได้เงินนะคะ คือเราจะได้เงินจากความวุ่นวาย โดยการใช้ปฏิภาณไหวพริบของเราเนี่ยในการแก้ปัญหา ซึ่งจะได้เงินมา เราจะไม่มีการเสียผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำพยากรณ์ของชาวราศีกรกฎ ถ้าใช่หรือไม่ใช่ยังไง ตรงหรือไม่ตรงยังไง หรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็กดคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ยังไงรบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารในการอัปเดตคำพยากรณ์ดีๆต่อไปนะคะ